Check the mic and make sure it sound right, boy.
สวัสดีครับ เล่น Drift Skate วันที่ 2 ตอนนี้เริ่มมีอาการปวดขานิดๆแล้ว ปวดตรงขาหนีบ มันใช้ขาช่วงนี้เยอะมาก เมื่อเช้าแอบลองมาเล่น สัก 30 นาที จะเข้าบ้านอยู่แล้ว ล้มก้นจ้ำเบ้าเลย นี่ได้แผลมา จริงๆเป็นคนใส่สนับเข่าสนับศอก แล้วก็สนับมือด้วย แต่ใส่แล้วมันรู้สึกไม่ถนัด เพราะว่าที่ซื้อมาเนี่ยมันหลวมหมดเลย ก็ไม่รู้ทำยังไง ก็ได้แผลมา แนะนำให้ใส่นะ หมวกเนี่ยสำคัญที่สุดเลย เทอมที่2ก็พอได้แล้ว เป็นไงก็ไปตามดูกันนะ
It sound right, boy.
Sound right, boy. Sound. Sound. Sound right, boy. Sound. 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 It sound right, boy. Sound. Sound. Sound.
It sound right, boy.